ไหว้เทวดา
ไหว้เทวดาฟ้าดิน
ฟ้าดิน
พระพิฆเนศ
ทาสีบ่หลายเลยเฮ้ย ทาสีนี่
จักป๋องหนึ่ง
ป๋องหนึ่งบ่
บ่ฮอด 100 ดอก
มันบ่
บาทมัน หลวงพ่อช้างพระพิฆเนศ ความสำเร็จขอให้ชีวิตลูกสำเร็จตลอดไป พระอินทร์ก็ขอให้ประทานพรกับลูกเด้อ พระเจ้ามีขนม นมเนย คล้ายๆ กับขนมอะไรนะ ของอินเดีย นี่แหละครับ เอามาบูชาเด้อ พระอินทร์นี่เพิ่นคือสิมักน้ำเขียวอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นโตเขียว
แม่น
ถวายน้ำเขียวเด้อ มารับเอาเด้อ พระอินทร์เทวดาฟ้าดิน โอมศรีคเนศายะนะมะหะ โอมศรีคเนศายะนะมะหะ
แม่เคยบอกฟังแต่น้อยว่า เคยถามแม่พร้อม จำผมบ่ได้ แต่เป็นน้อยๆ เนาะ แม่ แม่ พระอินทร์มีอีหลีอยู่บ่ แม่ว่ามีอยู่ว่าซั่น สีเขียวตัวบักหลาว่าซั่นเนาะ <laughs> โอ้ ก็เลยคิดว่า เราเคยเห็นพระอินทร์ปานนั้นบ่
คำสอนสอนกันมาเนาะ
แม่น เลยคิดในใจเนาะ แม่เก่งแท้ ได้เห็นพระอินทร์ อยากเห็นเด้ว่า <laughs> เอาเห็นตัวพระธาตุสีเด้อ เอาสีเขียวเลย คือพอคำบอกของแม่น่ะ สีเขียวเด้อครูบาว่า แม่ แม่ พระอินทร์มีอยู่บ่ มีนั่นเนาะ สีเขียวเด้อว่าเนาะ สีเขียวนั่นเนาะ เขาก็บ่คิดเนาะ ป๊าด แม่ก็ได้เห็นพระอินทร์แท้ว่ะ แม่นบ่ ได้คิดเด้ แต่ว่าเขาก็ได้เห็นจนได้จนว่า เขียวอีหลีเนาะ เขียวคนตาเนาะ <laughs> เขียวด้วย ทาสี
ลูกสร้างบ้านแปลงเมืองให้แล้ว พร้อมทั้งไม้เท้าวิเศษ เอาไว้ให้พระอินทร์ อันนี้เขาเรียกว่าไม้เท้าสายฟ้า เป็นอาวุธของพระอินทร์ ถวายนำ พระพิฆเนศเพิ่นบ่มีหยัง เพิ่นใส่แต่งวงเพิ่นก็ได้
โอ้ ได้ไม้เท้าความมา บาดนี้นะ ว่าจะได้เดินดงพระอินทร์ มีไม้เท้าเด้อ
ข้าพเจ้าชาตรี ศรีเสริม พร้อมครอบครัว มาขอบูชาขออัญเชิญ เทวดาฟ้าดิน พระอินทร์ พระพรหม พระพิฆเนศ ลงมาดูแลลูกหลาน ให้อยู่รอดปลอดภัย มีความสุขความเจริญ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sādhu.